ด้วย ยุคเกษตร 4.0 จิ๋วจอมพลังจึงเห็นความสำคัญ ของความเหนื่อยล้าของเกษตรกรไทยมานานหลายปี จึงคิดค้นด้วยสมองคนไทยแท้ เพราะคนคิดค้นเคยทำเกษตรมาก่อน จึงตั้งใจผลิตสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไทย จึงแก้ปัญหาจุดอ่อนจุดแข็งต่างๆและหาอุปกรณ์การทำเกษตร 4.0 ให้เหมาะกับขนาดพอดีกับผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้หญิง ผู้ใหญ่ คนเฒ่า คนแก่ ไม่ต้องบ่นอีกต่อไปว่าทำเกษตรแล้วจะเหนื่อยล้า เพราะเราได้แก้ปัญหาจุดอ่อน ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำเกษตร วันนี้คุณเปลี่ยนแปลงความคิดได้เลย นวัตกรรมใหม่ 4.0 ของจิ๋วจอมพลัง แล้วจะติดใจ แล้วคุณติดตามได้ที่เพจ Facebook รถไถจิ๋วจอมพลัง วันนี้ขอฝากพี่น้องชาวไทย ให้กดแชร์กดไลค์เพื่อเกษตรกรชาวไทย ราคากันเองและสามารถต่อรองได้ ราคาหลักหมื่น ผลิตเงินให้คุณหลักแสน สวัสดีครับ
บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมี
จอมพลังสุดยอดเลยครับ
ข้อสอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้
เย้
วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวาน
จิ๋วจอมพลังสุดยอด
นั้นเป็นบุญปานใด เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง ผู้ว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของ
เกษ
ครับ
สองเฮาสิเป็นไปได้บ่
ตรกร ตอนนี้ต้องการอะไรครับ
ต้องการเครื่องมือที่ทันสมัยครับผม
บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน
ครับ
อย่าง
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
จิ๋วจอมพลังนี่ตอบโจทย์ของ
บ่เลิกกันแน่ทอ
จิ๋วจอมพลังตอบโจทย์เกษตรกร
ผู้สาวขา
ได้ดีที่สุดครับเกษตรกรได้ดีที่สุดมากเลยครับ
อยากเป็นผู้สาว
สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
พ่อมาจากจังหวัดใดครับ
ผมอยู่อำเภอศรีสงครามบ้านปฏิรูปจังหวัดนครพนม
ครับ
ผมชื่อนายวินัยวงศ์โทครับ
ครับ
ผมมาสนใจเครื่องตัวนี้ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตผมก็ติดตามมา
ครับ
ผมอยากได้ผมก็เลยขับรถมาถึงเชียงใหม่เนี่ยอยากได้
กี่กิโลพ่อประมาณ 700-800 โล
ประมาณ800กว่าโลครับ
แล้วติดตาม เพจจิ๋วจอมพลัง Facebook เนี่ยกี่เดือนกี่วันครับ
โอ้ ก็คิดว่าที่5 เดือนแล้วครับเมื่อกี้
ประมาณ 4-5 เดือน
ครับ
ก็ตั้งใจมาเองวันนี้
ครับ
เดินทางกี่วันพ่อ2 วัน
ก็ผมบอกกับคุณ ตี 5ตี 6 ทุ่ม 6 ทุ่ม มาถึง ลำปางผมก็นอนอยู่ลำปางแล้วครับเมื่อเช้าผมขับรถมานี่ครับ
ครับ แล้วมาเห็นสินค้าแล้วมาตรฐานดีไหมพ่อ
ครับผมติดใจครับ
ติดใจไหม
ครับ
วันนี้ตัดสินใจซื้อไปประมาณ 80,000 เท่าไหร่
81,000เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ครับ
81,200 บาท
ครับ
เอาพวกเราตบมือให้กับคุณพ่อหน่อยเร็วตบมือหน่อยสุดยอดนะครับคุณพ่อสั่งซื้อไปเรียบร้อยนะครับ คุณพ่ออยากฝากอะไรกับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยบ้างครับ
มาเอาเองครับ ถ้าคนแถวอีสานถ้าสนใจจะไปได้อยากเบิ่งคือผมนี่ก็ให้ไปเบิ่งอยู่บ้านผมหรือต้องการเห็นตัวจริงก็ไปเบิ่งได้เลยครับ
ครับเป็นตัวแทนแม่นบ่
ทำมาก ครับถ้าสนใจก็ติดต่อแล้วผมจะติดต่อทาง
ครับ
ร้านค้าให้ครับ
แล้วก็ได้ราคาโรงงานเลย
ครับ
ครับขอบคุณมากพ่อครับสวัสดีครับครับ
ครับ
การบอกกันบ้านบ่เคยมีก็สับสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญปานใด เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง ฮู้ว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby ซ้อมเบิ่ง
เปิดแล้วตัวแทนจังหวัดพิษณุโลก ติดต่อคุณสุ 0813959614 ติดต่อด่วนเลยนะครับ